สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการ บริทาเนีย Home Story กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับ เจอผมแบบนี้แน่นอน ผมจะพาไป home tour โครงการน้องใหม่ล่าสุดจากบริทาเนียที่หรูหรา luxury สุดๆ ที่นี่คือโครงการแกรนด์บริทาเนีย ราชพฤกษ์พระราม ห้า เป็นโครงการน้องใหม่ของบริทาเนียนะครับที่นี่จะมีด้วยกัน สอง แบบก็คือบ้านเดี่ยว และบ้านแฝดขึ้นอยู่ตามความต้องการของผู้อยู่อาศัยเลย เดี๋ยวรายละเอียดของข้างในโครงการไปคุยกันข้างในกันครับ เดินเข้ามาภายในโครงการนะครับ ข้างหลังของเราคือคลับเฮาส์ที่เรียกว่าคลับแกรนด์บริทาเนียยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ แต่ก่อนที่จะพาไปดูข้างใน ผมจะพูดถึงทำเลที่ตั้งกันก่อนนะครับ โครงการของเราเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนใหญ่ที่เรียกว่าถนนนครอินทร์เชื่อมต่อกับถนนได้หลายสายไม่ว่าจะเป็นถนนพระราม ห้า ถนนราชพฤกษ์หรือว่าถนนกาญจนาภิเษกและก็ยังใกล้กับทางด่วนศรีรัชจากโครงการของเราใช้เวลาเพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้น แถมยังใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีกระทรวงสาธารณสุขห่างจากโครงการเราไปเพียงแค่ ห้า นาที สะดวกสบายมากๆ แถมรายรอบโครงการของเรานะครับจะมีห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารโรงพยาบาลโรงเรียนมากมาย อาทิเช่นนะครับ The Crystal เอส บี ราชพฤกษ์ The Walk ราชพฤกษ์ถ้าพูดถึงโรงเรียนเนี่ยก็จะมีทั้งโรงเรียนไทยแล้วก็โรงเรียนนานาชาติ อย่างโรงเรียนอนุบาลเด่นล่า โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีครับแต่ถ้าพูดถึงโครงการเนี่ยมองไปรอบๆ เราจะเห็นว่ามีกล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยติดตลอดรอบโครงการเลย การเข้าออกของเราจะเป็น double gate นะครับมี day gate แล้วก็ night gate เราจะเข้าออกด้วยระบบ Easy Pass สะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัย แถมยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ดูแลเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูคลับเฮาส์ของเรา ในความยิ่งใหญ่แบบนี้ เขาก็ยังใส่ใจในเรื่องของการดูแลผู้สูงวัยหรือว่า elderly care ในการมีทางลาดเดินขึ้นลง หรือว่ารถเข็นต่างๆ นี่เดินเข้ามาข้างในนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนเคาน์เตอร์บาร์ซึ่งเราก็สามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจ พูดคุย จิบกาแฟ มองดูพื้นที่สีเขียวเดินเข้าไปสักเล็กน้อย จะเป็นที่นั่งที่เรียกว่า sunken seat เราลงไปนั่งข้างล่างถ่ายรูปแล้วก็มีพื้นที่สีเขียวรายล้อม เดินเข้ามาข้างในกันบ้างนะครับ ในนี้เนี่ยจะมี Facility ที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้เรียกว่า Lounge Clubhouse ของเรานะครับจะมีทั้งหมด สอง ชั้นด้วยกัน เขาก่อสร้างแบบ European Classic Style มีหลายโซน Facility เยอะมากๆ จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Lounge ซึ่งสามารถมานั่งพูดคุย จิบกาแฟอ่านหนังสือได้กับเพื่อนๆในโครงการในหมู่บ้านของเรา นอกจากนี้ก็ยังมี Meeting Room เป็นห้องประชุม ซึ่งเราก็สามารถนัดประชุมคุยงานทำการบ้าน แล้วก็จะมี Co-working Space มานั่งทำงานกัน แล้วก็จะมี Wellness Service Room ห้องนี้เนี่ยพิเศษมาก ๆ เอาใจคุณผู้หญิงเลย เพราะเราสามารถเรียกช่างตัดผม ช่างนวด หรือว่าช่างทำเล็บทำอะไรก็แล้วแต่สปาอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบ เพราะเขามีเก้าอี้มีเบาะมีเตียงรองรับทุกความต้องการของเราเลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเด็ก ๆ แล้วหนูๆ ก็ยังมีห้อง Kids Club เอาใจเด็ก ๆ นะครับไปนั่งเล่นในห้องนั้นกับเพื่อนๆในหมู่บ้าน หรือว่าจะเชิญคุณครูมาสอนพิเศษภายในห้องนี้ก็ได้ และก็ยังมีฟิตเนสหรือว่าสระว่ายน้ำที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของคลับเฮาส์ของเรา เพราะว่าจะอยู่ที่ชั้น สอง นะครับ สามารถขึ้นไปดูวิวได้แบบพาโนรามา และก็เป็นส่วนตัวอีกด้วยแหละครับ นี่คือ Facility ทั้งหมดที่ผมได้เล่าให้ฟัง ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเป็นโรงแรม ห้า ดาวในหมู่บ้านของเราเอง เอาละเล่าทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ได้เวลาพาไปดูบ้านแบบแรกกันแล้ว จะเป็นยังไงไปดูกันครับ และที่โครงการของเรานะครับจะมี Home Automation หรือนวัตกรรม สาม อย่างที่ให้มากับบ้านทุกแบบทุกหลังเลย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่าเดินมาถึงบ้านแบบแรกแล้วเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ที่เรียกว่าแฮร์ริงตันนะครับ มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร ฟังก์ชันเนี่ยก็จะมี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องพักผ่อนส่วนบน แล้วก็จะมีห้องแม่บ้านครัวไทย แล้วก็ สาม ที่จอดรถในร่ม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าในบ้านเป็นยังไง แต่เดินเข้ามาแล้ว เห็นไหมครับว่าตรงหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นเหมือนระแนง ซึ่งให้ความรู้สึกเป็น private บังตาไม่ให้ได้มองเห็นว่าคนในบ้านเนี่ยกำลังเดินมาหรือทำอะไรเป็นส่วนตัว และก็ดูกลมกลืนไปกับธรรมชาติอีกด้วยแหละครับ โอ้โห ใหญ่โตมาก ตรงนี้เนี่ยเพดานสูงมากทำให้บ้านดูโปร่งโล่ง แล้วก็ดูกว้างขวาง Luxury สไตล์อังกฤษมาก ๆ เลยครับ พอเดินเข้ามาเนี่ยจะมี Common Area ซึ่งเราก็สามารถนั่งดูทีวีกับคนในครอบครัวได้หลายต่อหลายคน แต่ว่าไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่โต๊ะทานอาหารครับ เพราะว่าโต๊ะทานอาหารเนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าสามารถวางโต๊ะกินข้าวที่มีขนาดผู้คนนั่งพร้อมกัน หกถึงแปด คน หรือบางทีอาจจะ สิบ ท่านก็ได้นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือจะมีจุดที่เชื่อมต่อสู่ด้านหลังบ้าน ซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียว เราก็จะสามารถมาชมวิวตรงนี้ได้ นี่ผมเปิดให้ดู นี่แล้วก็มานั่งเล่นดูวิวปลูกต้นไม้ตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียวของเราสบายตามากๆ ด้านขวามือของผมเนี่ยจะมีอีกหนึ่งห้อง ห้องนี้เนี่ยสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งไม่สามารถเดินขึ้นบันไดที่สะดวกสบายมากๆ เขาก็เลยมีห้องห้องหนึ่งสำหรับให้ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ตรงนี้ได้เลย ก็จะไม่มี step เราสามารถเข็นรถเข็นเข้าสู่ตัวห้อง และข้างในเนี่ยก็จะมีบานประตูสไลด์ขนาดกว้างสู่สวนหน้าบ้านของเราสวยงามมากๆ ปกติก็จะไม่มีแต่โครงการนี้เป็นโครงการแรกที่มีแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าบ้านไหนเนี่ยไม่มีผู้สูงวัยไม่มีผู้สูงอายุอยากปรับเปลี่ยนเป็นห้องนั่งเล่นห้องดูทีวีก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้อยู่อาศัยเลย ผมจะพาเดินมากันต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นประตูที่ผมพาเข้ามาอีกประตูหนึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนของโรงจอดรถที่เราจะเห็นว่ามี digital door lock รุ่นที่ดีที่สุดของ Samsung สแกนลายนิ้วมือได้ถึง ห้าสิบ ลาย ใช้คีย์การ์ดกุญแจหรือว่าจะกดรหัสก็ได้แล้วแต่เลย แล้วก็จะมีนี่ magnetic sensor เวลาเราไม่อยู่บ้านเนี่ยเราก็ตั้งระบบไว้ พอมีคนเปิดเข้ามา มันก็จะเด้งเตือนไปที่แอปพลิเคชันของเราว่ามีผู้บุกรุก เดินถัดมาอีกหน่อย บนหัวของผมเลยจะเป็น smoke detector นะครับ ก็เอาไว้จับพวกควันหรืออะไรเวลาที่เราทำกับข้าวเยอะๆ หรือว่าบางทีผิดพลาดเนี่ยเกิดไฟมงไฟไหม้ก็ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่ามี smoke detector คอยจับตรวจควันอยู่ นี่เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูในครัวกันบ้างนะครับ นี่ก็เหมือน pantry ที่เขาวางเคาน์เตอร์มาให้ว่าจะสวยงามแบบนี้เลย จริง ๆ แล้วในห้องครัวเนี่ยจะมีที่เรียกว่า Smart Home Service เป็นแท็บเล็ตนะครับ สามารถสั่งอาหารออนไลน์ ซื้อของใช้ออนไลน์ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Health and Beauty ซึ่งเราก็เรียกอย่างช่างตัดผม ช่างทำเล็บนวดตัวสปา ก็ทำได้จบในแท็บเล็ตที่ทางโครงการเขาจัดมาให้เลย ด้านหลังบ้านของเรานะครับจะมีเคาน์เตอร์ครัวไทยที่เขา built-in มาให้เชื่อมต่อกับโซนซักล้างของแม่บ้าน แล้วก็มีห้องแม่บ้านอยู่ทางด้านหลังอีกด้วย กว้างใหญ่มากจะพาขึ้นไปดูชั้น สอง ห้องนอนขนาดใหญ่อีก สาม ห้องนอนที่เหลือไปดูกันครับ นี่ครับ เราเดินขึ้นมาถึงบริเวณชั้นสองเนี่ยจะเห็นว่าบันไดเนี่ยมีเซาะร่องกันลื่น ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะลื่น เพราะว่านี่เหนียวมากเลย แต่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับเขาเรียกว่า ventilation window มันจะอยู่ด้านล่างของกรอบเฟรมหน้าต่างนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเปิดหรือเราจะปิด ซึ่งไม่ต้องกลัวว่าแมลงจะเข้ามานะ เพราะว่ามีตะแกรงกันแมลงไว้แล้ว ตรงนี้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือเขาจะให้อากาศร้อนหรือลมร้อนภายในบ้านเนี่ยมันพัดหมุนเวียนออกไป แล้วดึงลมเย็นจากภายนอกบ้านเข้ามาทำให้มี air flow เกิดขึ้นในบ้านทำให้บ้านของเราเย็นขึ้นครับ ไปดูข้างบนกัน เดินขึ้นมาชั้น สอง นี่เราจะเห็นกลมๆนี้นี่คือ motion sensor เวลาที่เราไม่อยู่บ้าน เราตั้งระบบไว้ว่า ถ้ามีใครสักคนเดินหรือขยับเคลื่อนไหวภายในตัวบ้าน มันก็จะส่งสัญญาณร้อง และเด้งไปที่แอปพลิเคชัน ในการป้องกันความปลอดภัยในบ้านเรา เราก็จะรู้ได้ทันทีว่า ตอนนี้มีคนแอบเข้าบ้านเราอยู่ปลอดภัยมากๆครับ นี่ก็จะมีห้องนอนใหญ่ทั้งหมด สาม ห้องนอน แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องส่วนพักผ่อนชั้นบน บางคนอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องพระหิ้งพระหรือว่าเป็นโต๊ะทำงานสำหรับคุณผู้ชายเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนที่เหลือว่าจะเป็นยังไง มีระเบียงด้วยนี่ <laughs> สวยมากเอาห้องนี้ก่อนเลย ห้องนี้เนี่ยเป็นห้อง master bedroom ที่มีขนาดใหญ่มาก โอ้โหอลังการโออาแต่ให้ดูข้างนอกข้างนอกเนี่ยถ้าสังเกตดีๆ จะเป็นเหมือน facade ที่เป็นระแนง แล้วก็จะเป็นกั้นพรางสายตาจากคนภายนอกนะครับทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นส่วนตัว แล้วระแนงของเขาเนี่ยก็ออกแบบให้สอดคล้องไปกับธรรมชาติ มีระเบียงออกมา เตียงเนี่ยวาง king size ขนาดใหญ่ได้ แล้วก็ด้านซ้ายของผมโครงการเขาจัดมาให้ดูว่าถ้าเรากั้นกระจกขึ้นมา มันจะเป็นเหมือน glass house แบบนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้อง เป็นอีกเหมือนหนึ่งห้องอเนกประสงค์ ซึ่งเราก็สามารถทำอะไรก็ได้แล้วแต่ความต้องการเลย มาดูตรงนี้นี่ walk in closet สำหรับคุณผู้หญิง แต่งตรงแต่งตัว โอ้โห built in ตู้ขนาดใหญ่เข้ามาแบบสบายๆเลยโหยังมีพื้นที่กว้างเนี่ย ผมกางแขนเนี่ยโอ้ใหญ่มากๆเลยนะ นั่งแต่งหน้าแต่งตัวตรงนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยใหญ่มากๆเลยฮะ ไปดูห้องนอนสองห้องนอนที่เหลือกันไป อ่า มาดูห้องนอนที่ สอง กันนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนอน แล้วผนังในห้องนอนแต่ละห้องก็จะไม่เชื่อมต่อติดกันทำให้ไม่ต้องกลัวในเรื่องของความเป็นส่วนตัวเลย เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงห้องอื่นๆ อย่างแน่นอนครับ ตรงนี้เนี่ยเขาตั้งใจจะซ่อนเตียงนอนไว้จากประตู ซึ่งก็จะทำให้ช่วยมีความส่วนตัวด้วยเวลาที่เราเปิดประตูเข้ามาก็จะไม่ได้เห็นคนที่นอนอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพามาดูภายในห้องน้ำเขาจะมีพอร์ต ยู เอส บี สำหรับไว้เสียบชาร์จ gadget ต่างๆ ตามมุมที่สำคัญบริเวณบ้าน อย่างเช่นในห้องน้ำก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี จัดมาให้ด้วยนี่ ไปดูอีกห้องนอนที่เหลือดีกว่า ผมพามาดูอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ สังเกตไหมครับว่าเพดานของทุกห้องเนี่ยจะสูง สองจุดแปด เมตร ตั้งแต่ชั้น หนึ่ง และชั้น สอง ช่วยบ้านเนี่ยมันดูโปร่งโล่งมากแล้วก็ดูกว้างขวางขึ้น แถมมีระเบียงในบ้านเล็กๆ ตรงนี้แสงเข้ามาทำให้ห้องเนี่ยมันก็ดูกว้างขึ้น และก็ดูไม่ทึบอีกด้วยล่ะครับ ผมพามาดูบ้านอีกแบบนะครับ เป็นบ้านแฝดเรียกว่าบ้านแบบคาไลน์นะครับ จะมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันของบ้านหลังนี้จะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์นะครับ ครัวไทย และก็ สอง ที่จอดรถในร่ม ผมจะพามาดูลานจอดรถของที่นี่ เพราะว่าเขาจะมีกล้อง ไอ พี Camera แถมให้กับบ้านทุกแบบทุกหลัง กล้องตัวนี้เนี่ยจะสามารถดูได้เกือบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย และก็จะมีไมค์ในตัวมีลำโพงแถมมีอินฟราเรดซึ่งสามารถมองในที่มืดได้อีกด้วยนะครับ จะมีทั้งหมด สอง จุดในบ้านในโถงตัวบ้านและก็ลานจอดรถครับ เข้ามาภายในบ้านแฝดนะครับที่เรียกว่าบ้านแบบคาไลน์แล้ว ห้องรับแขกของเราเนี่ยกว้างขวางมาก เขาก็เซตมาให้แบบนี้ว่าเราสามารถจัดห้องรับแขกโต๊ะแบบนี้มีทีวีตรงนี้กว้างมากๆ แล้วก็เพดานสูงอีกด้วยแหละครับ ด้านหลังผมเนี่ยคือโซนห้องทานข้าวนี่เราก็วางโต๊ะกินข้าวแบบนี้นั่งได้ ห้าถึงหก คนสบายๆแต่ไฮไลท์ของเขาเนี่ยจะมีพื้นที่สีเขียวที่เชื่อมต่อกับห้องทานข้าว ด้านขวามือผมเลย ที่เป็นประตูกระจกขนาดใหญ่แบบบานสไลด์สบายๆเห็นวิวกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมีห้องอเนกประสงค์ซึ่งเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้อยู่อาศัยเลย จะเป็นห้องทำงานก็ได้ ห้องนอนขนาดเล็กทำอะไรก็ได้แล้วแต่เลยตามสบาย แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องครัว ห้องครัวนี่มีไฮไลท์ด้วย เดี๋ยวพาเข้ามาดูข้างในกัน เข้ามาในครัวของเรา โอ้โห ครัวของเราเนี่ยหรูหราไฮโซ แล้วก็ทันสมัยมาก ๆ เพราะนี่ครับผมมี Smart Home Service เราสามารถเลือกได้ ว่าจะสั่งอาหารมาทานที่บ้าน ซื้อของออนไลน์ หรือแม้กระทั่ง Health and Beauty ก็คือให้คนมานวดตัวเราที่บ้านทำเล็บทำสปาตัดผม แล้วก็สามารถเลือกฟังก์ชันต่างๆ ได้ใน Smart Home Service ตัวนี้เลยแหละครับ นี่ด้านหลังก็ยังมีเคาน์เตอร์ครัวไทยที่เขา built in ขึ้นมา แล้วก็จะเชื่อมต่อไปโซนซักล้างข้างหลังอีกด้วยครับ เดินมาถึงตรงบันไดนะครับเขา built-in แบบนี้มาให้ดูว่าเป็นซุ้มโค้งสวยงามตามแบบสไตล์อังกฤษที่เราตั้งใจเลย แต่ก็ยังไม่ลืมมีซ้อนร่องกันลื่นมากับบันไดและแบบบ้านทุกหลังของบริทาเนียเลยครับ อ่าขึ้นมาถึงชั้น สอง แล้วผมพามาดูห้อง Master Bedroom นะครับ ซึ่งมีขนาดกว้างใหญ่มาก ๆสำหรับบ้านแฝดแล้วก็จะสามารถวางเตียงขนาด king size ได้ มีระเบียงที่มองออกไปนอกบ้าน และก็ยังมีระแนงพรางตาไม่ให้ดูรู้สึกว่ามีใครกำลังมองเข้ามาให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวนะครับ ไฮไลท์ของบ้านแฝดหลังนี้เนี่ยปกติแล้วบ้านแฝดหลังอื่นๆเนี่ยเขาจะมีกำแพงที่ชิดติดกันนะครับก็เลยจะรู้สึกว่าเหมือนเป็นทาวน์เฮาส์อะไรประมาณนี้แต่ว่าบ้านแฝดของแกรนด์บริทาเนียของเราเนี่ยเขาเหมือนบ้านเดี่ยวเลย เพราะว่าผนังส่วนอยู่อาศัยจะไม่เชื่อมติดกันเลย โซนที่ติดกันกับบ้านข้างๆเนี่ยจะเฉพาะโซนในครัวเท่านั้น ดูด้านซ้ายมือของผมตรงนี้เนี่ยจะเป็น walk-in closet ให้กับคุณผู้หญิงได้มาแต่งตัวอาบน้ำทำพื้นที่ส่วนตัวเห็นไหมครับว่าเขา built in มาเป็นซุ้มโค้งแบบนี้สไตล์อังกฤษสวยมากๆเลย มีห้องน้ำในตัวและก็ยังไม่ลืมที่จะมีพอร์ต ยู เอส บี ภายในห้องน้ำในจุดสำคัญภายในบ้านทุกจุดเลยครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนอีก สอง ห้องนอนที่เหลือนะครับสองห้องนอนที่เหลือเนี่ยห้องน้ำจะอยู่บริเวณด้านนอกโถงทางเดินนะครับก็จะสามารถมาใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้สะดวกสบาย พามาดูอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ห้องนอนนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์ผู้ชายหน่อย ก็จะให้ลูกๆที่เป็นลูกผู้ชายเนี่ยมาใช้ห้องนี้ได้ มีหน้าต่างมากับทุกหลังเลย มีพอร์ต ยู เอส บี มาให้ มีจัด built-in มาให้ว่าวางตู้เสื้อผ้าแบบนี้ เตียงนอนขนาด สาม ฟุตแบบนี้ก็สบายๆ กว้างขวางเลยครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่เหลืออีกหนึ่งห้องกันไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนสุดท้ายที่วันนี้พามาดูนะครับ เป็นห้องนอนสำหรับลูกสาวนะ เป็นโซนหน้าบ้านซึ่งก็จะเชื่อมต่อกับห้องนอน Master Bedroom ตรงนี้เนี่ยเป็นเตียงขนาดประมาณสัก ห้า ฟุต ก็ยังทำให้พื้นที่ในห้องเนี่ยเหลือๆ ใส่ตู้เสื้อผ้าได้ มีโต๊ะข้างเตียงนอนแบบนี้สบายๆเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนจบลงไปแล้วกับการพาทัวร์โครงการของเรานะครับกับโครงการที่มีชื่อว่าแกรนด์ บริทาเนีย ราชพฤกษ์พระราม ห้า ที่โครงการของเราจริงๆแล้วจะมีบ้านด้วยกัน ห้า แบบนะครับแบ่งเป็นบ้านเดี่ยว สาม แบบ บ้านแฝดสองแบบ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า ไปจนถึง สิบห้า ล้านบาทนะครับพื้นที่ใช้สอยก็จะแตกต่างกันออกไป เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร จนถึง สองร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้อยู่อาศัยเลย ดูในคลิปว่าสวยแล้วของจริงสวยกว่าที่คิดเองอยากให้ทุกคนได้ลองมาดูนะครับก็สามารถติดต่อเซลล์ของเราได้ เพื่อจะได้มาชมแบบเป็นส่วนตัวเลย วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า บริทาเนียโฮมสตอรี่และผมโจอี้จะพาไปดูโครงการไหนที่น่าสนใจห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ